ก็สกิลช่องเขานะฮะที่ผมจะมาเผา เด็กในกลุ่มไลน์นะฮะ โอเคนะฮะ ที่จริงเนี่ย เออ วันหนึ่งครับ พวกเนี้ย พวกเนี้ยนะฮะ ก็ส่งมาเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ ไม่ถึงพันหรือเปล่า ไม่รู้ เป็นร้อยเป็นสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเลยครับ จะไปดูตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย โอเคครับ ดูดิ โคตรยาวอ่ะ ดูดิ โอ้โห แบบนี้ โอ้โห กี่นาทีจะถึงวะเนี่ย โอ้ อาเบอะไรล่ะ ก็อันนี้มันก็จะมีคำหยาบนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ โปรดใช้ โอ้โหตลาดตรงนี้มันยังเยอะแล้วอ่ะ โอ้โห โอเคครับ สวัสดีเชีย ดีเชีย สวัสดีมาสเตอร์ โย นัดโทรไปหาได้ไหม ได้ เยโย อะไรวะ งงงง อาย อะไร งง อะไรวะ อะไร อะไร ในเครื่องนี้กด โอ ซี เอช อะไรวะ ไหล คุคุ ขวยให้อ้าว ขวยพอง ลบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซับฝุ่นไหม มันจะเกิด เกะมันได้ไงต้องซื้อไม่ใช่เหรอ บาย วายบัมบริเบหนึ่ง ว่ามา อะไรไม่รู้ เอาดิ ไฮ ผมอะ เออ อะไร เห็นหน้าผมยัง ยัง อะไรล่ะ อืม แบบหน้าเต็มก็มี อยากเห็นแบบเต็มไหม อืม ยังไม่เคยเห็น แล้วนู่นไหนบอกว่าจะทำคลิปอะไร คลิปนะแค่เก็บในกลุ่มเรา เออส่งรูปเอิร์ธมา เยี่ยเยี่ยเยี่ย ใครวะเนี่ยหล่อจริงๆ มีคนนึง โอ้ โอ้ ก็ ก็เลย โอ้ ผมคงอ่านไม่หมดนะฮะ ถ้าขอ อะ นี่คือใครครับ ออกคือใครครับ อืม นี่ดากี้นะ แต่ผมแต่ผมสะกดผิดกลายเป็นแดกเกมเมอร์ ขอโทษดากี้มากเลยนะครับ โอ้ ตอนนั้นผมยังช่วงอ่านหนังสือไม่ออกเลยนะครับ โทษนะครับ และนี่คุณทิวนะ แต่ผมไปบอกว่าคุณชาลนะฮะ คุณชาลนะฮะ และนี่คุณเชโป คุณออมสินนะ อะไรวะ อุนจิเมน โอเค คนเดินครับ อ่า คุณนัทเสียนะ คิวนายคิว คิวเกมเมอร์ทีวีนะ หนึ่งเทพ ไอเลิฟไมครับ เฟิร์ส อะไรไม่รู้ เพสมอเตอร์ เอ่อ โปรแกรมอะไรไม่รู้ ผม คุณเอิร์ธซีเฮด แบงซ่าเอออะไรวะไม่รู้ช่างแม่งเออนะฮะ เอ๊ะมันมีสองอันวะจำไม่ โอ้โหดูดิแป๊บเดียวสิบโอ้ยบวกแล้ว นี่ใครวะเนี่ยใครวะ ใครวะเนี่ย ไม่รู้จักเลยเนี่ย อายอาย อะไรวะกินนมมั่งนะดิน นี่แปลว่าเตี้ยเลยละ เฮ้ยผมจะไปดู ข้างบนจะมีอะไร กู ทำไมกูออก ทำไมคุณกุ้งออกเลยครับ โอ้พี่โกง นะฮะ ที่รู้คลิปนี้จะเผา เผาให้หมดทุกคนเลย แต่คนนั้นจะหายไปไหนวะ เอ๊ะหายไปไหนหายไปไหน หายไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะ อ๋อนี้อันนี้เพื่อนเออมั้งไม่ใช่ เออโอ้บ้าไปใหญ่แล้ว อืมนักแคสเกมอยู่นี่ใช่ไหม ใช่นะ ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้ อะไรมันเนี่ยอะไรอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อันนี้พวกนี้มันทำนะ อ่าอ่า เออ เออ นะ โอ้ย ดาบเหรอ อันนี้คืออะไรน่ารักจัง อ๋อ โอ้ย ได้รีวิวส่งคำนี้ส่งให้ผมโอ้ยไม่จริงหรอกครับเพราะผมทำแล้วมันยังไม่ได้เลย บ้า แล้วมันหายไปไหนกันแล้ว อ่า ครับ อือหือ มันยาวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ แบบโคตรยาวเลยครับ มีอะไรอยู่ไหม โอ้หลับเล่นเกม มัน มันอันไหนวะ ใช่มิสเตอร์ฮัลโหลหรือเปล่า ผมก็เข้ากลุ่มนะฮะ ใครชวนผมก็เข้าหมดเลยครับ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ เราก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อย เอ้ยนี่ผมลืมบอกเลยในนี้มันจะมีคำหยาบอยู่เนี่ย อืมเนาะเมียพอง โอ้ย ค่ะอี นะ จะไม่พูด จะไม่พูดเลยแล้ว พระเจ้า น่ารักว่ะ น่ารักว่ะ หยุดได้ไหมเนี่ย คงไม่ได้ เดี๋ยวท่านคนนี้เขามา แต่กับผม เพราะเขาสั่นเขาชอบ บ๊ายบายสวัสดีสวัสดี